กราบสวัสดีนะครับผมสมาชิกชาว Freedom ทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับแอดมินบิ๊กคนเดิมนั่นเองวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับผมเกี่ยวกับ United Music Hits นะครับผมแล้วก็วิธีใช้ของมันนะครับผมว่าเราจะใช้เพลงค่ายใหม่ยังไงนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับสามารถเข้าไปดาวน์โหลดเพลงนะครับได้ที่หน้า Freedom Dashboard ของตัวเองเลยนะครับผม แล้วเพลงเหล่านี้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับผมหรือว่าฟรีไหมต้องบอกเลยว่าไม่ฟรีนะครับผมแต่ว่าสามารถใช้บน YouTube ได้และถ้าคุณเป็น partner กับ Freedom เนี่ยคุณสามารถใช้ได้โดยที่มันจะไม่ได้โดนเคลมเรื่อง Copyright นะครับผมประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับผมหลังจากที่คุณ ได้ทำการเผยแพร่วิดีโอคลิปวิดีโอของคุณพร้อมกับใช้เพลงของเขานะครับผมแต่เมื่อถ้าเราโดนเคลมแล้วเราควรทำอย่างไรนะครับผมอันดับแรกเลยนะฮะ ก็ต้องอ่า unpublic วิดีโอนั้นไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ส่งอีเมลมาทาง music at freedom dot tm นะครับผมเรื่องที่ว่าเราจะมาอ่าลบเคลม copyright นะครับแล้วทาง Freedom เขาก็จะจัดการให้เราก็สามารถใช้เพลงนั้นต่อได้นะครับผมก็เดี๋ยวยังไงก็ลองเข้าไปลองใช้กันดูได้นะครับมีเพลงที่ดีๆแล้วก็ฮิตๆเยอะเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับผมเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ